Damage to opponents while having a hired character เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูขณะที่เรามี เอ็น พี ซี ที่จ้างมาด้วยทรายจะไปจ้างตัวน้องแรดที่เป็นหุ่นยนต์นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่สนามแข่งรถ ตัวอื่นที่ดีๆก็จะมีเป็นตัวฮีลนะคะ อันนี้ก็ดีมากเช่นกัน คอยฮีลให้เราได้ทั้งเลือดทั้งเกราะเลย แล้วก็ตัวที่เป็น เอ็น พี ซี เอ่อ ซันไนนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ Rumble Ruins ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ไปจ้างนะคะ พอจ้างแล้วอ่ะ แพงกว่าเพื่อน ห้าสิบ บาท แต่ความสามารถดีกว่าเยอะเลย คือมันจะช่วยสแกนของในบริเวณรอบๆ แล้วก็ช่วยสแกนคนด้วยค่ะ น้องแรกจะอยู่ที่หอคอยนี้นะคะ น้องน่าจะประมาณ สองร้อย นะ ไหนดูสิ อ่า น้องแรก สองร้อย จริงด้วยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ความสามารถมีไม่มาก แต่ว่าก็พอช่วยยิงได้ พอช่วยรับกระสุนได้เช่นกันนะคะ สามารถกดที่ชื่อ Quest แล้วก็กดคำว่า Track Quest ทางด้านขวาได้นะคะ มันจะแจ้งให้เราทราบว่าเราทำ Quest เนี่ยมันถึงขั้นตอนไหนแล้ว แล้วก็มีความคืบหน้าไปเท่าไหร่บ้าง อย่างตอนนี้ของไซก็ เก้าสิบหกทับห้าร้อย นะคะ ต้องทำอีกประมาณ สี่ร้อยสี่ ค่ะ ถึงจะผ่านอันนี้ไปได้ พอเจอศัตรูก็เปิดฉากยิงเลยค่ะ ใช้อาวุธอะไรก็ได้นะคะ ในนี้เขาไม่ได้บังคับเพียงแค่เราทำ damage ก็โอเคแล้วค่ะ ก็จะเห็นว่าน้องมีช่วยปาระเบิดมาบ้างนิดหน่อยนะคะ คือนิดหน่อยจริงๆค่ะ มาที่เมือง Rumble Ruins ถ้าเกิดว่าเราเจอบอสก็สามารถใช้บอสทำ quest นี้ได้นะคะ เพราะว่าบอสมันโจมตีก่อนเลยนับเป็นเลยนับเป็นศัตรูด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเจอตัว เอ็น พี ซี ที่ดีกว่า อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยไซเจอตัวสไนใช่ไหมคะ ไซก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปจ้างตัวสไนดีกว่าเราไม่เอาไอ้ตัวน้องแรดแล้วก็สามารถทิ้งน้องแรดได้นะคะ ก็กดปุ่ม Command ของไอตัว เอ่อการจ้าง เอ็น พี ซี อะค่ะ ของไซมันเป็นปุ่มเมาส์กลาง กดค้างไว้นะคะ จากนั้นก็กด F ค้างค่ะ จะเป็นการ เอ่อ hold to dismiss นะคะ เห็นไหมคะ อ่า เสร็จแล้วน้อง เอ็น พี ซี ตัวนั้นก็จะเป็นอิสระ ไซก็จะมาจ้างตัวสไนนี้อีกทีนึง สามารถทำได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยน เอ็น พี ซี ที่จ้างได้ แต่ว่าเราจะไม่ได้ถูกนับเพิ่ม มันจะมีอีก quest หนึ่งใช่ไหมคะ ที่มันแบบว่าต้องจ้าง เอ็น พี ซี ห้าตา อันนี้สลับตัวก็ไม่ได้ช่วยให้ quest นั้นผ่าน แต่ว่าสำหรับการเปลี่ยน เอ็น พี ซี ที่จ้างแล้วไปทำ damage เนี่ยไม่มีปัญหานะคะ